ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้แก้วตื่นเต้นเหมือนกันนะ จริงๆแล้วอะแก้วได้ของเนี้ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และแก้วคิดว่าแก้วจะทำแต่มัวแต่ไปทำงานนู่นนี่นั่นก็เลยมาทำวันนี้นะคะ ให้รวดเร็วทันใจที่สุด เพราะว่าเขาเพิ่งจะออกมาไม่นานอ่ะกล่องก่อนคือเมื่อวานนี้เห็นกล่องแล้วแบบอุ้ยอยากจะมาเปิด อันนี้คือแบรนด์ SCLUXE Beauty นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของน้องปอ Saranya C ถ้าทุกคนที่ติดตามหลายๆ คนน่าจะติดตาม YouTube น้องกันอยู่แล้ว แก้วก็ add ไลน์ไปตั้งแต่วันแรกทุกคนคือ add ไลน์ไปแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าน้องเขาทำอะไรอย่างเงี้ย พอไปดูว่าเป็นลิปกลอสเราก็จด list ไว้แล้วแหละว่าเราแบบอ่ะเดี๋ยวไว้มากัน แต่ว่าน้องปอก็ทักหลังไมค์มา บอกว่าเออปอทำแบรนด์อะไรเงี้ยแต่แบบเอออยากจะบอกว่าเอ้ยพี่เข้าไป add ไลน์แล้วแก้วยังไม่ได้สั่งคือแก้วจด list ของที่อยากจะ review ไว้ค่อนข้างเยอะแล้วพอของมาเงี้ยเราจะเอาไปใช้ไงเราต้องแกะมา review ก่อนเจอน้องปอประมาณ2ครั้งทุกคนพอเห็นเขาออกแบรนด์มาแบบ จริงจังมากสวยมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีความยินดีกับน้องมากๆจริงเดี๋ยวเราไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนคือเขาอะแค่ detail กล่องแบบที่ใส่มาก็น่ารักแล้วนะก็คือเป็นชื่อแบรนด์อะไรอย่างนี้เลยเขาห่อของมาดีแต่แก้วแกะออกมาแล้วก็คือแกะออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะคะเป็นลิปกลอสทุกคนเราก็จะ review ความหนึบความหนับว่าแบบเหนียวไหมอะไรไหมประมาณนี้เดี๋ยวแก้วจะทาให้ดูทั้ง5สีเลยนะคะดูกันที่ packaging นะคะคือ packaging แค่แบบว่ากล่องอะเขาก็ดีไซน์มาสวยแล้วนะแก้วว่าแล้วก็ มีลวดลายเป็นสีออกโทนชมพู ส่วนชื่อสีนะคะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด5สีด้วยกันมาดูด้านในอันนี้รู้สึกว่าจะแท่งละ390นะคะแพ็กเกจสวยมากของจริงคือไม่เล็กนะราคา390ทุกคน แท่งอย่างนี้คือเท่ามือเลยอะนี่เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นสีขาวตรงนี้ก็คือจะมี ลวดลายน่าจะเป็นชื่อแบรนด์อะ SC อันนี้แก้วเปิดไว้ ชุ่ม กล้องตัวนี้แบบไม่โฟกัส แบบโฟกัสช้า เรามาดูข้อมูลเล็กๆน้อยๆกันก่อนของแบรนด์เขาบอกว่าเป็นกลอสที่ glow ฉ่ำนะคะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มีวิตามิน E ด้วยก็คือมีการบำรุงปากไปในตัวแล้วก็ให้ปากเนี่ยอวบอิ่มมี shea butter oil ก็คือข้อมูลเขาที่ใส่มาให้ด้านหลังนะคะที่อยู่ในลิปกลอสตัวนี้เดี๋ยวไป swatch ทั้ง5สีให้ดูกันเลยก็คือหน้าเนี่ยแต่งมาแล้วปากนี่ก็ทามาแล้วเดี๋ยวลบออกนะคะเพราะว่าแกไปถ่ายงานมาก็เลย กลับมาก็เลยจัดเลยจริงๆอยากจะ review ตั้งแต่เมื่อวานพูดไปแล้วใช่ไหม การได้ลองทาครั้งแรกหอมมาก คือกลิ่นเนี่ย <laughs> คือกลิ่นหอมมากจริงๆ เป็นสีที่แก้วคิดว่าเอาไปเติมแบบลิปอะให้มันพอปขึ้นมาให้มันแบบจืดๆหรือว่าทาอย่างนี้ก็ได้นะ ไปต่อกันที่สีที่2แก้วจะเรียงตามนี้เลยนะคะ แก้วเห็นเขาเรียงแบบนี้นี่เห็นปะโทนสีก็จะแบบว่า เนี่ยมาจากกลอสใสแล้วก็มีสีขึ้นมานะคะ จนสีแบบสุดท้าย แก้วดูในรูปสวอตเนี่ยสีที่2 3 4เนี่ยก็คือจะมีตัว shimmer วิงวิงเหมือนกันนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยกลิ่นเดียวกันเลยนะ ก็คือสีที่2เนี่ยแก้วก็ได้กลิ่นหอมขนมเหมือนสีแรกนะ แก้วคิดว่ากลิ่นน่าจะเหมือนกันทุกสี แก้วลองครบทั้ง5สีแล้วแก้วจะสรุปให้ฟังว่ามันประมาณไหนและกันเนาะสำหรับความคิดเห็นของแก้ว สำหรับสีนี้นะคะ แก้วชอบนะ คือแก้วชอบโทนออกชมพูอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือทาเดี่ยวๆก็ได้ ทาทับนู่นนี่นั่นก็สวย ไปต่อกันจ้า อีก2สีเท่านั้น สีที่4แล้วทุกคน แก้วไม่ได้อ่านชื่อสีเลย แต่ว่าเดี๋ยวแก้วจะตอนตัดต่อแก้วจะขึ้นชื่อสีให้นะคะ ชื่อสีว่า Sugar Baby นะคะ อันนี้สีนี้อาจจะออกเป็นสีโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลขึ้นมานิดหนึ่งแหละ แก้วรู้สึกว่าแบบ สวยนะ สีนี้สวยนะ คือออกเป็นโทนแบบนูดๆน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ดูสิอ่ะ อันเนี้ยชัดๆเลยดูกันแบบ Full HD เรามาส่งต่อกันให้สีสุดท้ายแล้วนะคะ สีสุดท้ายก็คือ Boss Lady นะคะ เดี๋ยวดูปากก่อน สำหรับสีสุดท้ายนะคะ แก้วพูดได้เลยว่าใครที่เป็นสายฝอหรือสายสีนูดเนี่ย ต้องมีสีนี้ทุกคนสีแบบกบสีปากมิดด้วยนะ เป็นกอที่กบสีปากฉันได้ด้วยนะ งง แก้วจะแบบปากขอบปากค้ำๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ดีอันเนี้ยไม่รู้สิแก้วรู้สึกว่าแก้วทาออกมาแล้วแก้วว่าปากมันดูแบบสุขภาพดีมากๆอะ สรุปกันนะคะ แก้วลองครบแล้วทั้ง 5 สีนะ สรุปสำหรับแก้วเลยสิ่งแรกที่แก้วชอบมากที่สุดในลิปของ SCLUXE Beauty อันเนี้ยก็คือกลิ่นฉันให้ไปเลย 10 อันนี้คือจริงๆ คือแก้วเป็นคนที่ชอบกลิ่นประมาณเนี้ย คือน้ำหอมแก้วอ่ะก็จะหวานๆขนมขนม วานิลาอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยคือกลิ่นอะเนี่ยมันอยู่ที่ปากตอนเนี้ยทุกคนคือกลิ่นหอมมากๆกลิ่นขนมอะแต่ไม่รู้ขนมอะไรคือกลิ่นมันแบบหวานๆหอมๆนะคะต่อกันที่อย่างที่2สำหรับเนื้อลิปนะคะ แน่นอนว่าลิปกลอสอะแก้วเป็นคนที่ทุกคนน่าจะเห็นเวลาแก้วทาลิปอะแก้วไม่ค่อยได้ทาลิปกลอสเท่าไหร่เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ของกลอสเลยคือหนืดเหนียวหนึบแต่สำหรับกลอสของน้องปอเนี่ยคือเวลาเราลองกลอสอะเราจะรู้เลยว่าเหนียวไม่เหนียวก็คือตอนแรกมันก็รู้เลยแหละเพราะว่ามันก็อยู่ที่ปากหนึบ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 อะไรเงี้ยถ้ามันหนึบใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยแก้วคิดว่าเขาทำออกมา จะให้พูดว่ามันแบบไม่หนึบไม่หนับเลยก็ไม่ได้เนาะคือมันแบบน้อยมากอะคือมันรู้สึกสบายเนี่ยเห็นปะพูดแบบไม่ได้แบบ อย่าติดปากฉันนะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เป็นกอสที่ไม่ได้หนึบหนับมากขนาดที่แก้วเคยเจอมาแล้วก็อย่างที่3แพ็กเกจสวยแก้วรู้สึกว่าน้องปอเขาเป็นคนที่มีสไตล์อยู่แล้วเนาะการที่เขาทำอะไรออกมาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคิดมาแล้วใส่ใจอะแพ็กเกจดีเรื่องราคากันหน่อยนะคะราคาเขาอยู่แท่งละ390คือแก้วจะพูดว่ายังไงดีอะเขาเรียกว่าอะไรวงการบตบกของเราเนี่ยแก้วจะพูดว่าการผลิตสินค้าแต่ละอย่างทุกอย่างอะคือต้นทุนอาจจะแพงกว่าแบรนด์ใหญ่ๆอยู่แล้วอันนี้หลายคนน่าจะไม่ได้คิดคำนึงถึงเรื่องนี้นะเพราะว่าต้นทุนเราอะสมมติว่าเราเป็นสมมติแก้วละกันแก้วเป็นคนที่ผลิตอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็คือหลักพันชิ้นอะแต่ถ้าแบรนด์ใหญ่ๆเขาผลิตเป็นล้านๆชิ้นต้นทุนเขาก็จะถูกกว่าเราเขาก็จะขายได้ในราคาถูกปัจจุบันนะคะกลับมาที่ลิปของน้องปอแก้วมองว่า390อะราคาดีมากเลยนะในความรู้สึกแก้วคือเขาทำแพ็กเกจออกมาอย่างเงี้ยจะให้พูดยังไงอะแก้วรู้สึกว่าข้างในของเขาตัวเนื้อ texture อะไรเงี้ยคือไม่ไก่กาทำออกมาได้ดีกับราคาเท่านี้แก้วคิดว่าโอเคประมาณนี้นะคะคือแก้วชอบแหละคือไม่ได้แบบมาอวยกันเองอะไรยังไงเนาะถ้ามีข้อติเราก็จะติไปตรงๆรู้สึกว่าแก้วอาจจะแบบว้าวในการทำก็ได้คือเขาทำออกมาได้ดีอะสำหรับเรื่องสีเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเนาะเพราะเราก็ไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่าสีไหนที่ทุกคนควรมีทุกคนต้องดูเอาว่าสีไหนที่ชอบเอางี้ดีกว่าอะสีประมาณไหนจะแบบเป็นกอสใสๆธรรมดาหรือเปล่าเราเอาไปเติมกับสีนู้นสีนี้ก็คือใส่ไปเลยไม่มีวิ้งเป็นกอสธรรมดาเนี่ยคือแก้วพูดอยู่เนี่ยแก้วยังไม่รู้สึกรำคาญปากตัวเองเลยรู้สึกว่าปากสวยด้วยปากมันแบบ ยำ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 เจอ <laughs> แล้วก็นี่3สีนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบมีวิงวิงนะคะ ก็เลือกตามสไตล์หรือเหมาทั้งหมดก็ได้ ลองไปดู review จากคนอื่นอีกทีหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็เป็น review ของแก้วที่ให้ทุกคนตัดสินใจดูนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ วันนี้แก้วก็มาเท่านี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ในการตัดสินใจพยายามรีบทำรีบตัดให้เลย วันนี้ขอตัวลากันไปแล้ว ข้อมูลต่างๆเดี๋ยวแก้วจะใส่ให้ตรง description box ด้านล่าง ถ้าแก้วลงใน Facebook เนี่ยก็จะใส่ให้ในแคปชั่นเลย วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย